เล่นตัวนี้แหละ กูเปิดไว้แล้ว โอเค ที่อะไรกูเล่นเลนบนเนาะอีสัตว์ ฮะ มึงด่ากูเหรออีแม่อี กูกลับได้2 วันอีสัตว์ มึงให้กูไม่มีปีกเนาะอีห่ากูไม่บินกลับไปมาได้เนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
กูไม่กลับเว้ยไม่กลับเว้ยไม่กลับเว้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
กูไม่ได้พูด
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ไปหนึ่ง ไปหนึ่งไปหนึ่ง
พลังจงมา
มึงคือตัวไหนแจ็คกี้ออฟ ไม่แมงอ่ะตัวเนี้ยไม่น่าตัวนี้มันเล่นเลย
ถอยไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood!
ทำไมเราต้องตีตัวนี้วะแจ็คกี้
An ally has been defeated.
แจ็คกี้มันมาค้ำแล้ว แจ็คกี้มันก็มาดิ มันก็มาดิ มันก็มาดิ มันมาตัวเดียว
บอวิญญาณ ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
กูไม่ช้าเหรอ อู้เหนือมึง
Dragon and Slayer have appeared.
อู้เหนือแจ็คกี้อู้เหนือ กูก็อยู่นี่อะมึงแจ็คกูไปไหนอะ มึงตีมังกรเหรอ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
อ๋อไอ้เจ๊กูไม่เชื่อมึงให้กู
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ไม่เชื่อมึงให้กูตีมังกร ไหนวะไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
An enemy has been defeated.
อ่าไอ้ยาครับ กูกลับบ้านไปหนึ่ง
บอวิญญาณ
ไหน
Enemy ultimate.
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขา ทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
Slayer has been defeated.
กูกำลังตามไปเดี๋ยวกูล่ากมาไว้นะ
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โจมตี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มึงยังไม่เกิดเหรอ กำลังไป
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
Your team has destroyed a tower.
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
An ally has been defeated.
กู
An ally has been defeated.
ถอยไม่ทัน ว่ะ
An ally has been defeated.
เหี้ยแม่งดึงกูไว้อยู่ไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีส
Your tower has been destroyed.
เมื่อกี้มึงเกิดแล้วเหรอเกิดแล้วมึงต้องเกิดก่อนกูแล้ว โอ้ยป้อมเราแตกแล้วหรือ โอ้โห ที่มันไม่มาช่วยเราเลยอ่ะ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา จงเศร้าหมอง
ไอ้เหี้ย อันตีกูไม่เกิดอะแจ็คกี้แจ็คกี้โทรศัพท์บัก
An ally has been defeated.
โทรศัพท์บักขอโทษครับขอโทษครับโทรศัพท์บัก
Enemy onslaught.
มึงเขาไม่ช่วยเราเลยอ่ะมันจะไปชนะได้ไง
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่
An ally has been defeated.
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบีส
ทำไมวะ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
นึงนะเว้ย
Enemy bloodbath.
ไม่ต้อง
You have been defeated. You have
ขอโทษด้วย
แป๊บนึง แป๊บนึง
defeated an enemy.
แป๊บ
Enemy dominating.
เด็กที่โทรศัพท์กูหลอนไอ้เหี้ย
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยไม่ตายสักทีวะไอ้สัตว์พ่อมึงตาย
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
Enemy ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูตีป้อมนั่น แหละ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Shut down.
Dragon and
พลังจงมา
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นะ
ถอยไป
อ้าวไม่ไปแล้วใครไปอ่ะ
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
Your tower has been destroyed.
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
Your team has destroyed a tower.
เจ้าพวกผู้บุกรุก
กูกำลังเดินทางไป
An ally has been defeated.
อันติกูไม่เกิดอีกคนนึง
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ไหนมึงอยู่ไหน
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught. An ally has been defeated.
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
An ally has been defeated.
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
Enemy ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตีกำลังรอเกิด
ไอ้สัตว์นี่มึงเกรียนตีนจังวะ
Moonbeam!
An ally has been defeated.
อ่า แบตกูเหลือเก้านี่ กูไม่เห็นใครเลย
Ultimate! An enemy has been defeated.
โอ้ยหานี่มาจากไหนวะ
Shut down! Shut down!
พลังจงมา รับไปซะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
เชี่ยตายว่ะ
An ally has been defeated.
แตกเลย
Nice assisting.
Victory!